โอ้นี่นี่เข้าตอนนี้เขากำลังลอยเหมือนกับปรับตัวบ่ครับไอ้
แมนครับปรับโตถ้าหากว่าเขากระโดด กระโดดย่ำใดเนี่ยเป๋ซ้ำเนี่ยเอาเขาไปอยู่นะครับต้องยกเป๋ขึ้นอีก
ครับ โอ้
ต้องยกเป๋ให้ขึ้นขึ้นสูงจังสี่เลยครับ
ครับ
เนี่ยบ่อนี่คือเป็นปลาตะเพียนครับมือนี้ขึ้นสองบ่อ
โอ้
ขึ้นสองบ่อเลยครับมือนี้
ครับ
อ่าตัวนี้เป็นปลาปลาตะเพียนครับตัวนี้ปลาปลาตะเพียน
เอาวิธีการขึ้นเขาขึ้นจังซี่บ่ครับไอ้
แมนครับ วิธีการขึ้นที่ขึ้นแบบนี้แหละครับ
โอ้ต้องปูผ้า
ปูผาเพื่อให้เอาเขาเอาง่ายครับ
โอ
แล้วเขาต้อ้งมีคนขึ้นไปไปไล่ปลาอยู่โซนโซนน้ำทั้งพุ่นลงมาเพื่อให้ให้ ให้มาอยู่ในแพครับ
อ๋อ
ถ้าปลาตะเพียนเนี่ย จะเฮ็ดแพไว้แค่สั้นเดียวแต่ว่าถ้าเป็นปลากดเหลืองที่เฮ็ดแพไว้สองสั้นครับ
ครับ อ๋อเป็นหยังคือเป็นจั่งซั้นครับ
ปลากดเหลืองนี่เขาที่เป็นปลาที่ที่ ที่ไล่ลงยากเนี่ยนิดนึง มันต้องใส่แนวขวดขวดลงมาครับแต่ว่าปลาตะเพียนเนี่ยเขาดีแลนลงมาท่อน้ำครับ
อืม โอ
แล้วการที่ใส่ระบบกรองน้ำ
้
กรองน้ำลงไปเพื่อเวลานี้แล้วเขาจึงสามารถเพาะนำน้ำเลี้ยงโดยใส่รถมอเตอร์ไซค์เนี่ย
ครับ
ครับมือเดียวเนี่ยเข้าไปไว้ในอ่างผัก
โอ
เพื่อล้อการแยกไส้ครับ
้ ครับ บัดอ้ายพ่อปลามันนี่โดนปานใดครับ
อ่าตัวนี้มันจะเป็นตั้งแต่อ่าผมรุ่นสามรุ่นสี่แหละเนาะเพราะว่าตั้งแต่พ่อเฒ่าตั้งแต่พ่อแม่แม่พ่อเฒ่าแม่เฒ่าไม่อีกครับ
โอ้
ครับ
อืมเหมือนมันเป็นอาชีพของเราอยู่แล้วเนาะครับเนาะ
เป็นอาชีพครับพ่อเฒ่านี่ที่ขึ้นเป็นอาชีพกรมประมง
ครับ
อ่าส่วน แม่เฒ่านี่ที่ขึ้นเป็นอาชีพชาวนา
อ๋อ
ครับผมเพราะว่าเพราะว่าเฮ็ดเทิงหน้าเฮ็ดเทิงปลาครับผมที่เป็น
ครับ บัดนี้น้ำเราใช้สำหรับเลี้ยงขุนอนุบาลเพาะปลานี่เป็นน้ำอิหยังครับอ้าย
น้ำมาจาก เขื่อนเนี่ย
ครับ
อ่าแล้วก็นำเป็นน้ำคลองครับผมไหลลงมาแล้วก็สูบน้ำบาดาลใส่น้ำแหน่จังซี่แหละครับ
โอ้ ครับ อืมตัวนี้เราผสมเราก็เอาไข่มายายบ่ครับนี่หรือว่าเป็น
อ่าแม่นครับ
โอ้
สีดอ่าน้ำยาผสมโดยที่มีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
ครับ
เขาคัดแยกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ขึ้นไปไว้ในอ่าง ไว้ในอ่างแล้วก็เอาเพาะเข่ากงเพาะเพาะแล้วที่เนี่ยยังมือเศร้าสีดยายังมือแรงยังมือเศร้า
อืม ครับ
เขาไข่เขาออกเบิดแล้วยังมือเศร้าเขาก็ถอยลงมาพักในบ่อดินต่อครับ
โอ้ครับเป็นขั้นตอนเนาะครับอ้ายเนาะ
แม่นครับ
โอ้ที่เราเห็นอยู่ในอ่างน้ำร้านขายปลานั่นเขาก็มารับอยู่นี่แล้วก็เป็นวิธีเฮ็ดแบบเดียวกันนี่
แม่นครับบางอ่างครับผมเพราะว่าฟาร์มฟาร์มกับฟาร์มเนี่ยคือเขาจะโค้กันทุกฟาร์ม
อืม โอ
อยู่ที่ว่า
้
อยู่ที่ว่าอ่า เขาเอาป่าของฟาร์มไหนเท่านั้นครับ
ครับ อืม
จะโค้กันทุกฟาร์มอยู่นี่
ครับผมใช้ระยะเวลาเลี้ยงกว่าสิได้ทอยปลาขึ้นนี่ประมาณกี่เดือนครับอ้าย
ถ้าหากว่าเป็นปลากินพืชคือจังปลาตะเพียนเนี่ยใช้ระยะเวลาเกือบอ่าเป็นเดือนครับ
ครับ เก็บเป็นเดือนเลย
ครับผมเพราะว่าเพราะว่าอย่างเพราะว่า
โอ้
ปลาตะเพียนจะเป็นได้ไซส์จนกว่าจะครบอ่ากำหนดได้ได้ไซส์ครับ
ครับ
ถึงจะขึ้นครับ
อืม
แล้วก็มีออเดอร์เข้ามาถึงจะขึ้นครับ
โอ
เนี่ยครับไป้ได้วิธีการต้อนปลาก็คือที่ที่ย่างยืนไล่ยังสั่นแหละครับบ่แม่นพนักงานเด้อครับแม่เฒ่าเด้นั่น
อ๋อ อ้าว บ่ครับ <chuckles>
ครับครับบ่แม่นพนักงานเนี่ยนั่นแม่เฒ่าเด้นั่น
อ๋อ เขาจะตกใจเขาก็สิ
แม่นครับเขาก็ดิมาท้ออยู่จังซี่ไหมครับนี่ไหมครับที่เห็นดินดินอยู่นี่คือคือเป็นลูกปลาตะเพียนครับ
แล่นลงมา โอ้ ครับ
ที่เห็นดินดินอยู่นี่คือคือเป็นลูกปลาครับ
อืม
นี่ครับวิธีการกรองน้ำก็ดีกรองน้ำลงแบบนี้ครับ
โอ้ ครับ
กรองน้ำลงแบบนี้
น้ำจากที่สูงลงที่ต่ำแม่นบ่ครับนี่
แม่นครับ แล้วก็ที่เฮ็ดเพื่อให้มันมีสุญญากาศอยู่ในน้ำคล้ายๆเขาเปิดออกซิเจนแหละครับ
ครับ โอ
อ่านี่เนี่ยเขาก็เฮ็ดเป็นน้ำพุ่งลงมานะครับ
้ อ๋อ
ปลาก็จะทีแลนท่อลงมาถ้าบ่เฮ็ดกองลงจังซี่ปลาตายนะครับขึ้นบ่ได้
โอ
โอ้กาสปลาที่เสียหลายได้ไอเสียหลายกว่าได้
อืม เขาจะช็อกเนาะครับเนาะ
แม่นครับนี่แหละครับที่เฮ็ดไว้จังซี่
อืม บ่ต้องมีเครื่องทุ่นแรงหยังเลย
แม่นครับ
ที่สูงลงที่ต่ำนี่
แม่นครับ
ดูจากบ่อนี่ ลง ลงตรงนี้
แม่นครับตัวนี้ที่เฮ็ดเวลานี่ปึ๊บเฮาก็ขอดน้ำลงมาเบิดแล้วเรียบร้อยปึ๊บเฮาก็ที่ลื้อผ้าเขียวนี่ขึ้น
ครับ
ลื้อผ้าเขียวขึ้นก็เฮ็ดเป็นอันนี้ไว้ครับเพื่อให้เขาล่อฟื้นโตแล้วก็จังถอยเข้าไปครับ
อ๋อ โอ้ พี่น้องครับบ่เคยเห็นคือกันนะครับ ขั้นตอนมันก็มีเทคนิคคือกันเนาะอ้ายเนาะ
มีครับมีครับ
โอ้ ใช้ระยะเวลาหนึ่งเดือนแล้วแต่ออเดอร์จะสั่งนำ
ครับขึ้นไปแล้วนี่บ่แม่นว่าได้ส่งเลยนะครับนี่
ครับ
ต้องรอปลาฟื้นตัว
โอ้ประมาณ
เข้าไปในอ่าง
ประมาณจักมื้อครับอ้าย
อ่ามือเดียวมือเดียวครับ
มื้อเดียว
แม่นครับ
อืม เขาก็จะ
ต้องบ่ต่ำกว่าเว้าง่ายๆเลยถ้าฟ้าวแห้งก็บ่ต่ำกว่าสองถึงสามชั่วโมงถึงจะอัดปลาได้ครับ
อ๋อ จากเราถอยจากตัวพู้นมาตัวนี้คือบ่อพักแม่นบ่ครับอ้าย
แม่นครับบ่พัก
โอ้
พักแล้วยังไม่ได้แล้วนะครับ
ครับ
ถ้าปลาฟื้นโต
ครับ
ปลาฟื้นโตปลาฟื้นโตปุ๊บเขาจะมากรอง
ครับ
กรองเพื่อตากรองที่เป็นอ่าคัดไส้บัดนี้
อ๋อคัดไซส์
คัดไส้ออกมาว่าตัวใดที่เป็นไส้ใดคือจังบัดนี้คือยังยังซี่เนี่ยเขายังเอิ้นปลารวมอยู่
ครับ อ
เนี่ยืปลาขึ้นมาจังเสีย
ม ปลาแบบนี้คือปลารวม
แม่นครับ
ป๊าด พี่น้อง
นี่ก็เกือบหมื่นแล้วครับนี่
เกือบหมื่นแล้ว
ครับเกือบเลยครับบ่แม่นบ่ถึง
โอ
ถ้าเต็มต้องซ้อนนี่ก็คือเป็นหมื่นครับ
้ อืม
ปลากระดีทาคัดไส้
ครับ บัดนี้เราเริ่มจำหน่ายนี่ไซส์ละเท่าใดจั่งใดครับ
อ่ากะ <coughs> ไส้ใหญ่กะไส้บาทก็แล้วแต่ไส้ครับผมต้องบอกว่าผ้มไปตามตามไส้
โอ ตามไซส์เนาะ
ครับ
อืม
แล้วแต่ขนาดนี่คือเป็นปลากินพืชนะครับเฉพาะปลากินพืช
ปึ๊ด ปลากินพืช
ครับคือยังปลาทุกชนิดที่ผมทำ
โอ้ ครับ
ผมที่แยกไส้
ครับ
ราคาตามราคาไส้ผมที่บ่มีบ่มีการว่าที่มา
อืม
เอาปลาบ่ตรงปกไปให้ลูกค้า
โอ
ครั้บ
เอาตามขนาดเลยเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
บัดนี้เราต้องพักไว้โดนปานใดก็ครับอ้าย
ตัวนี้พักบ่ต่ำกว่าชั่วโมงครับชั่วโมงสองชั่วโมงถึงจะกอง
อืม ครับ
กองออกมาเป็นไส้เป็นไส้แล้วก็แยกกันบัด
โอ
แยกกัน้ไส้น้อยไส้ใหญ่ไส้ยังสี่แหละครับ
ผู้ใดสิเอาไปเลี้ยงหรือบ่สิรับไปขายก็ติดต่ออ้ายมาเข้ามาได้เลย
เข้าได้เลยครับ
โอ้ถ้าเอาหน้าฟาร์มก็จะถูกแน่
ฟาร์มถ้าฟาร์มส่งฟาร์มก็ที่เป็นราคาแบบเดียวกันครับ
ครับ อืม ครับอู้เป็นตาอ่อนซ้อนแฮงนะครับบ้านนี้ปลากินพืชคือปลาตะเพียนอยู่นี่นี่พี่น้องเอาไปเลี้ยงใส่ระยะเวลาการเลี้ยงได้กินเนื้อได้จับขายนี่เท่าไหร่ครับ
มันอยู่น้ำมันที่อยู่น้ำการที่เฮาเลี้ยงครับมันที่อยู่น้ำการเฮาเลี้ยงว่าหนึ่งเลี้ยงระยะเวลาให้อาหารเนี่ยเฮาให้ดีส่ำใด
อ๋อ ครับ
ถ้าให้ดีดีก็เคยมีผมเคยมีเอาลูกค้าไปส่งลูกค้าเลี้ยงเองนะครับก็คือบอกง่ายๆว่าสองเดือนเขาส่งเข้ามาในเพจผมแล้ว
อ๋อ
ว่ามาเด้อครับอ้ายกินปิ้งปลา
โอ้
อ่า
ก็คือแล้วปัจจัยก็ขึ้นอยู่กับคนเลี้ยงอีกทีหนึ่งการให้อาหารเนาะครับเนาะ
แม่นครับว่าเขาให้อาหารดีส่ำใดหยังส่ำใดครับ
โอ้ครับนี่คือปลากินพืชเด้อครับพี่น้องเป็นปลาตะเพียนตอนซ้อนแห้งเป็นแสนๆตัวเลยเนาะอ้ายเนาะ
โอ้แสนขึ้นครับ
<laughs> แสนขึ้น
เนี่ยนี่
โอ้นี่นี่เข้าตอนนี้เขากำลังลอยเหมือนกับปรับตัวบ่ครับอ้าย
แมนครับปรับโตถ้าหากว่าเขากระโดดกระโดดย่ำใดเนี่ยเป๋ซ้ำเนี่ยเอาเขาไปอยู่นะครับต้องยกเป๋ขึ้นอีก
ครับ โอ้
ต้องยกเป๋ให้ขึ้นขึ้นสูงจังสี่เลยครับ
ครับ
เนี่ยต้องยกเป๋ให้ขึ้นสูงเพราะว่าอย่างเพราะว่าปลาตะเพียนเนี่ยปลาตะเพียนขาวสร้อยเนี่ย
อืม ครับ
เขาจะเขาจะโดดสูงมาก
เป็นปลากระโดดอยู่แล้วเนาะครับเนาะ
แมนครับเป็นปลากระโดด
อ๋ออ่ะครับอ้ายสุดท้ายเว้าสู่พี่น้องฟังนะครับเลี้ยงปลาตะเพียนปลากินพืชนี่มันดีจังไดครับอ้าย
ก็คือบอกง่ายๆว่าพวกหญ้าพวกนี้หยังสิเขาโยนลงไปในบ่อได้เลยครับ
ครับ
ถ้าอยากได้ความรู้ตัวใดหยังจังใดก็โทรมาสอบถามได้ครับ
ครับเบอร์โทรนะครับอ้าย
ครับเบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ แปด เก้า แปด สี่ หก ห้า เก้า หรือติดต่อทางเพจของเฮียดอนฟาร์มครับ
ครับพิกัดเฮาอยู่ไสครับอ้าย
พิกัดมองนี้คืออำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามแต่ว่ากับมองนี้ตอนนี้ณตอนนี้นะครับขอแจ้งออก
ครับ
อี พี ที่แล้ว
ครับ
ก็คือบอกง่ายๆว่าอาจจะเห็นอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดตำบลคำไฮอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะ
ครับ
อ่าบัดโป่งเนาะครับเนาะที่ตั้งมองหันอ่าย้ายมาอยู่อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามจุดเดียวแหละเด้อครับเด้อ
โอ้
ครับ
ครับอยู่หม่องเดียวเลยมาหม่องเดียวจบเลยเนาะครับอ้าย
แม่นครับ จบครับมองเดียวจบ
อ่ามีหยังก็ติดต่อสอบถามอ้ายเพิ่นมาได้นะครับบ่าวสลามจะขึ้นพี่ที่อยู่พิกัดให้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอจบไว้ซ้ำนี้สำหรับคนที่อยากมองหาปลาไปเลี้ยงก็ติดต่อไอ้เฮียดอนฟาร์มได้นะครับบ่ว่าสิเข้าไปติดตามเพจเพิ่นนะครับให้กำลังใจกันนะครับเด้ออ่าพอกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณอ้ายครับผมสวัสดีครับ
ครับ ครับ ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ